สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ ในครั้งนี้จะเป็นการทำนายด้านความรักความสัมพันธ์ ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนามิถุนในช่วงระหว่างวันที่ 16-31 พฤษภาคม 2564 ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และ share แล้วก็คอมเมนต์ใน channel นะคะ เอาล่ะลองไปอัปเดตสถานการณ์ด้านความรักความสัมพันธ์ของชาวมิถุนในช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ เราลองไปดู energy ของชาวมิถุนในช่วงนี้กัน ด้านความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างเอ่ย The Sun การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ การหาค้นพบวิธีการที่เราจะสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเอง The Empress ดีมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์นะคะมากๆ แล้วก็แบบว่า ค่อนข้างนะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของ การงาน การเงินนะคะ แล้วก็ การได้ไป มีโอกาสที่จะได้ เปิดโลกใหม่ๆนะคะ การไปอยู่ในสังคมใหม่ๆได้เหมือนกันนะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณอาจจะได้ จบกับ วงจรเก่าๆ หรืออะไรที่แสนเจ็บปวดมาแล้วนั่นเองนะคะ ก็เลยมาสู่ในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ด้วยตัวเองนั่นเอง นี่ก็คือ energy ของชาวมิถุนนะคะ นี่เราลองไปดู energy เขาคนนั้นบ้างเป็นอย่างไร energy ตัวตนความรู้สึกนึกคิดของเขาคนนั้น The Chariot เขาคนนั้นนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างจากคุณในเรื่องของ อาจจะเป็นความแตกต่างเรื่องของอายุสัญชาติเชื้อชาติศาสนา นะคะขนบธรรมเนียมประเพณีการเลี้ยงดู หรือว่ามีเรื่องระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเองนะคะ นี่เราลองไปดูว่า มีอะไรเพิ่มเติมของเขาคนนั้น นะคะ Justice เขาอยู่ในช่วงระหว่างการตัดสินใจนะคะ ที่จะทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักนะ บางคนอาจจะมีเรื่องของเอกสารทางกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้นะคะ เขาคนนั้นของคุณอาจจะมีความเป็นไปได้ก็คือเป็นชาวกรกฎชาวตุล นะคะ แล้วก็ Queen of Pentacles เขาคนนั้นเนี่ยอยู่ในช่วงของการที่ โฟกัสในเรื่องของการงานการเงินนะคะ อาจจะ หันกลับมา อยู่กับตัวเองนะคะ ดูแลตัวเอง แล้วก็อาจจะสนใจในเรื่องราวของความรักน้อยลงในช่วงนี้ได้บ้างเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอาจจะมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจต้องเคลียร์ปัญหาอุปสรรคหลายอย่างนะคะ ที่จะต้องจัดการนั่นเอง นี่ก็คือ energy ของเขาเอาละลองไปดูสถานการณ์มีอะไรกันบ้างนะคะ ในส่วนตัวของคุณ Ace of Pentacles การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆค่ะอย่างเช่นในเรื่องของ ช่วงนี้นะคะ ถ้าจะบอกว่ามีสิ่งดีๆเข้ามานะ หวังในเรื่องของการเงินนะคะ เป็นไปได้นะคะ มีโอกาส ทีนี้เนี่ย การที่จะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ ที่ค่อนข้างจะมั่นคงเป็นไปได้ มันอาจจะมาจากสาเหตุดังนี้นะคะสำหรับใครที่จะมีการเริ่มต้นใหม่ก็คือเหมือนกับได้จบความรักครั้งเก่าแล้วนะคะ เป็น The Death นั่นเองนะคะ แล้วก็ อาจจะจบกับ เรื่องราวของความวุ่นวายนะคะ วุ่นวายสับสนยุ่งเหยิงที่มีคนหลายๆคนเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็มีการทะเลาะกันนะคะ หรือว่าการความขัดแย้งกันอะไรต่างๆนานาของคนหลายๆคนหรือความคิดเห็นไม่ตรงกันอะไรหลายๆอย่างพวกนี้นะคะ มันทำให้เกิดซึ่ง การจบลงไปนะคะ จบลงไปแล้วก็การเริ่มต้นใหม่นั่นเองนะคะ การเริ่มต้นของวงจรใหม่ชีวิตของชาวมิถุนช่วงนี้นะคะ จะมีการเริ่มต้นของวงจรใหม่ แต่สำหรับใครที่ <coughs> คุณเนี่ยมีในสภาพของความเป็นครอบเป็นครัวนะคะ แล้วก็มีการจบลงไปเนื่องจากมีคนอื่นเข้ามาแทรกแซงอะไรแบบนี้นะคะ การที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ แล้วก็มีความเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งตรงนี้มีโอกาสนะคะ ส่วนสำหรับคนที่แบบว่า มีภาวะที่เป็นลักษณะที่ มีคนอื่นเข้ามาแทรกอะไรต่างๆนะคะ หรือว่าเราอาจจะเป็นคนที่ไปแทรกเขานะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มีไพ่ The Lover เข้ามาเนี่ย บางทีเราอาจจะเป็นคนที่ จบในวงจรนั้นนะคะ ด้วยตัวเองแล้วก็คือ หันกลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็เหมือนเป็นการเลือกตัดสินใจนะคะ ที่จะ ทำในสิ่งที่ถูกต้องนั่นเอง ทีนี้ในเรื่องของ การที่คุณจะออกมาจากในเรื่องราวของความเศร้าเสียใจได้อย่างไรนะคะ คุณก็อาจจะมีในเรื่องของสังคมเพื่อนฝูงมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือการ ก้าวเข้าไปสู่สังคมแล้วก็โลกใหม่ๆนะ มันก็เลยนำคุณเนี่ยไปสู่ ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ๆได้เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นในเรื่องของ online dating นะคะ การเข้าไปสู่แอปอะไรต่างๆเนี่ย แต่ทีนี้เนี่ยการเข้าไปในสังคมออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ก็มีเรื่องที่เหมือนจะต้องระมัดระวังเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ที่เหมือนกับอาจจะนำมาซึ่งในเรื่องของ ความรักที่เป็นทางเลือกนะคะ เป็นช้อยเป็นตัวเลือก ตรงนี้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น3ถ้วย The Lover นะคะ 2ไม้ก็ตาม หรือว่า10ไม้เนี่ยนะคะ บางทีคุณมีความรู้สึกว่าเหมือน ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีความ เจ็บนะคะ เจ็บปวดกับเรื่องราวของความรักที่จบลงไปนะคะ มากพออยู่แล้วอะไรเงี้ย ในการที่จะเริ่มต้นใหม่เนี่ย เราก็ต้องการเริ่มต้นในสิ่งที่ดีใช่ไหมคะ ในความรักที่มั่นคง แต่ว่าบางทีเนี่ย เราเข้าไปอยู่ในสังคมแบบนั้น แล้วเราแบบเหมือนมีการพูดคุยหลากหลายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันทำให้แบบว่าอาจจะไป พบเจอกับใครบางคนนะ ที่อาจจะนำสถานการณ์เก่าๆมาสู่เราได้อีกได้เหมือนกันนะคะ เช่นแบบว่าอาจจะมีคบซ้อนคบคุยหลายคน แล้วก็มาคุยกับเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกเหนื่อยเข้าไปอีกนะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า รู้สึกท้อนะกับความรักความสัมพันธ์ที่ ทำไมเราแบบว่า ไม่เจอใครสักคนหนึ่งที่เป็น true love เป็นความรักแท้ของเราอะนะคะ เราก็รู้สึกเหนื่อยกับตรงนั้น ทั้งที่เราอาจจะเจอใครบางคนที่ถูกใจมากๆเลยนะคะ เป็น the lover นะคะ รู้สึกถูกใจแล้วก็เขาเข้ามาด้วยความมี passion กับเรานะคะ เขาเข้ามา เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็เข้ามาหาเราอย่างรวดเร็วอะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่ว่าเราก็มีความรู้สึกว่า มันน่าจะมีอะไรแปลกๆนะ เขาน่าจะไม่ได้มีเราคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เราก็เลยแบบอยู่ในเส้นทางของการ เส้นทางแห่งเหมือนเราแบบ จะต้องเลือกตัดสินใจนั่นเองนะคะ ว่าโอเคเราจะคบต่อกับคนนี้ไหมนะคะ หรือว่าเราจะหยุดความสัมพันธ์ดีนั่นเองนะ นี่ก็คือเรื่องราวของชาว มิถุนนะคะ ในช่วงนี้นั่นเอง คนที่อาจจะเกี่ยวข้องกับคุณมีใครได้บ้างนะคะชาวพิจิกนะคะ เดท ชาวมิถุนเองนะคะอาจจะดีลกับคนที่เป็นมิถุนนะคะ แล้วก็ ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนั่นเอง ทีนี้เราลองไปดูในส่วนของ ความรู้สึกนึกคิดของเขาคนนั้นเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ความรู้สึกนึกคิดหรือข้อความในใจที่เขาอยากจะบอกกับชาวมิถุนนะ I'm sorry that I let you down ก็รู้สึกเสียใจนะคะ ที่ทำให้คุณเนี่ย เสียใจหรือว่าผิดหวังนั่นเองนะคะ ถ้าเขาคนนั้น ทำอะไรบางอย่างนะคะ แล้วคุณจะมีความรู้สึกว่าเขาเคยเสียใจกับการกระทำเขาบ้างไหม เขารู้สึกเสียใจนะคะ I'm not sure that I deserve it เขามีความรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยแน่ใจว่าเขาจะคู่ควรกับความรักครั้งนี้หรือเปล่านะคะ เหมือนเขารู้ตัวว่าเขาอาจจะไม่ดีพออะไรแบบนี้นะคะ Please give me one more chance เขาอยากขอโอกาสจากคุณค่ะนะคะ เขาอยากขอโอกาสกับคุณอีกหนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้นใครที่จบลงไปนะคะ ใครที่จบลงไปเขาอาจจะกลับมาขอโอกาสคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ ด้วยไพ่ Ace of Pentacles เนี่ย ก็หมายถึงการขอโอกาสและการให้โอกาสกันนั่นเองนะ It's too hard to keep pretending การที่เขาเนี่ย เหมือนกับ เป็นการทำเหมือนเขาไม่ได้สนใจคุณหรือว่า ทำเป็นไม่แคร์คุณอะไรเงี้ยนะคะ มันก็เป็นเรื่องที่ยากสำหรับเขาเหมือนกันนะคะ เขาอาจจะแบบเหมือนเสแสร้งทำอะไรบางอย่าง คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าโอเคเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ เขาอาจจะ ปิดบังความรู้สึกที่แท้จริงของเขาก็ได้นั่นเอง นี้เราลองไปดูนะคะว่าแล้ว ภาพความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรในช่วงนี้ ขอภาพความรักความสัมพันธ์ของชาวมิถุนในเรื่องของความรักในช่วงนี้นะคะ โอเค มีคนที่รู้สึกเหงาหงอย ด้อยค่ากับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ นั่งอยู่อย่างหดหู่นะ แล้วก็โดดเดี่ยว เพราะว่าอาจจะรู้สึกคิดถึงใครบางคน ซึ่งเคยเป็นคนที่รู้อกรู้ใจกันทุกอย่างเลยนะคะ คนที่เคยดีต่อกันต่างๆนะ แต่ตอนนี้อาจจะมีความห่างๆกันไปนะคะ แล้วก็อาจจะมีเราความรู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจนะคะ ว่า เราจะ คู่ควรกับความรักครั้งนี้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งดูเขามีคนแวดล้อมรายล้อมมากมายนะคะ ส่วนเราก็อาจจะได้แอบดูเขานะ เขาใช้ชีวิตอยู่อย่างเงียบๆนั่นเอง แล้วก็แฝงไว้ด้วยความน้อยอกน้อยใจนั่นเอง นี้เราลองไปดูนะคะว่าเส้นทางแห่งความรักเป็นยังไง เส้นทางความรักของชาวมิถุนในช่วงนี้ Take a risk Commitment และ Void in Heart นะคะสำหรับคนที่ ไปเกี่ยวข้องนะคะกับในเรื่องอันนี้อาจจะเป็นส่วนน้อยนะคะ คนที่ไปเกี่ยวข้องกับคนที่มีเจ้าของแล้วอะไรเงี้ยนะคะ คุณอาจจะตกอยู่ในภาวะของความเสี่ยงนะคะ ในเรื่องของการที่จะถูกจับได้นะคะ หรือว่าการ มีปากเสียงทะเลาะวิวาทกันนะคะ ส่วนในเรื่องของคนที่แบบว่า มีความน้อยอกน้อยใจไม่มั่นใจกับเรื่องราวของความรักนะ ว่าเราจะคู่ควรกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือไม่นะ เราจะมีโอกาสที่จะได้คอมมิตเมนต์หรือเปล่านะคะ หัวใจของคุณนะคะ อาจจะรู้สึก อ้างว้างในช่วงนี้นะคะ ก็ อาจจะต้องแบบว่าดึงตัวเองนะคะ กลับมาให้มีความมั่นอกมั่นใจอย่างน้อยก็คือการที่จะ ให้คุณค่ากับตัวเองมากขึ้นนั่นเอง นี้เราลองไปดูว่า Love and Romance จะให้อะไรเพิ่มเติมนะคะ บอกถึงลักษณะความสัมพันธ์ในครั้งนี้ Unrequited Love Leave it behind และ Freedom นะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะตัดสินใจที่จะ free yourself นะคะ ปล่อยตัวเองออกมาหรือว่าแบบว่าเป็นอิสระจากความสัมพันธ์นะคะ เลือกที่จะแบบเหมือน ทิ้งสิ่งที่ไม่ดีไว้เบื้องหลังนะคะสำหรับความสัมพันธ์ที่มันดูเท่าไหร่ก็ ไม่น่าจะเป็นไปได้หรือว่าดูมันไม่สมหวังเอาซะเลยอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ดูเหมือนแบบ เคมีที่มีให้กันก็น้อยลงไปทุกทีอะไรแบบนี้นะ มันดูแบบเป็นความรักที่ ไม่เป็นไปอย่างที่ใจต้องการคุณจะ ทิ้งสิ่งนั้นไว้เบื้องหลังนะคะ แล้วก็อาจจะมาเริ่มต้นใหม่กับตัวเองนะคะ ให้อิสระกับตัวเองอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง ทีนี้เรามีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมนะคะ สำหรับคำถามที่มีอยู่ในใจนะ เราไปหาคำตอบกันนะคะ The answer is no นะคะ มีคุณถามอะไรในใจไว้เอ่ย Release attachment to the outcome นะคะช่วงนี้อาจจะ <coughs> ไม่ได้ติดต่อนะคะ หรือว่าอะไรที่แบบ ถ้าเราต้องการผลลัพธ์นะคะที่ดีในช่วงนี้นะคะ อาจจะ อาจจะ เป็นช่วงของการที่จะต้องห่างกันสักพักหนึ่งนั่นเอง นี้เราลองไปดูนะคะว่า คำแนะนำสำหรับ Angel จะมาให้กับชาวมิถุนว่าอย่างไรบ้างในช่วงนี้ Engagement Unrequited Love นะคะแล้วก็ Attraction เอาละใครที่พบเจอกับเรื่องราวของความรักอันนี้มันค่อนข้างสอดคล้องกับ ไพ่ Love and Romance เมื่อกี้นะคะ มีเรื่องของ Unrequited Love ขึ้นมานะคะสองใบเนี่ยนะคะ เขาบอกว่า there's not enough attraction or chemistry to keep this relationship going นะคะ ก็คือเหมือนกับความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะ มีแรงดึงดูดไม่พอนะคะ หรือเคมีไม่พอที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อ หรือว่าความรู้สึกที่มันดูไม่เป็นไปอย่างตั้งเป็นไม่เป็นไปอย่างใจนะคะ หรือว่าเป็นความรักที่เราคิดว่ามันเป็นไปไม่ค่อยได้อะไรต่างๆ เหล่านี้นะคะ สิ่งที่คุณจะทำได้นะคะ ก็คงจะเป็นเพียง attraction นะคะ You attract romantic love by enjoying this moment fully นะคะ คุณต้อง happy นะคะ ต้องมีความสุขอยู่กับ ปัจจุบันขณะนะคะ ในทุกๆ moment นะ สร้างความสุขขึ้นมาให้ได้ด้วยตัวเองนะคะ ก็คือเพิ่มแรงดึงดูดในเรื่องของความรักนั่นเองนะคะ เช่นอาจจะ อยากจะเพิ่มความรู้สึกที่ดีๆ ความเคมีที่เข้ากันตรงกันมากขึ้นระหว่างคุณกับเขาคนนั้นนะคะ คุณต้องมีความสุขให้ได้ด้วยตัวเอง ก็คือไม่ได้หวังไปพึ่งความสุขของเขานะคะ หรือว่าไม่ได้ไปนั่งเฝ้าหน้าจอโทรศัพท์ หรือว่ารอ message จากเขาอะไรมากมายนะคะ ถ้าขาดการติดต่อเนี่ยนะคะ คุณลองเปลี่ยนโฟกัสมาที่ตัวเอง หรืองานที่ตัวเองชอบงานที่ตัวเองทำนะคะ เขาคนนั้นเนี่ยก็จะมีการติดต่อนะคะกลับมาหาคุณนั่นเองนะ แล้วคุณก็อาจจะมีโอกาสที่ดีๆ ในเรื่องราวของความรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ คือเขาจะเน้นว่าถ้าเกิดว่าคุณมีความสุขกับตัวเองให้ได้อะเดี๋ยวเรื่องต่างๆนะคะ อื่นๆที่ดีๆ ก็จะตามมาเองนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรัก ซึ่งคุณจะสามารถที่จะแบบ สร้างแรงดึงดูดได้ด้วยตัวเองนั่นเอง โอเค นี่ก็คือเรื่องราวของชาวมิถุนนะคะ ในช่วงของ ครึ่งหลังของเดือนพฤษภานั่นเองนะคะ อย่าลืมสำหรับการกดกระดิ่งเพื่อที่จะอัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์นะคะ การ subscribe ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เอาล่ะก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับทุกๆเรื่องราวนะคะ แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ